ครับ นี่ครับ ว่านี่วะ ขาวพวกกันว่ากี่ปีเดียว ดำอยู่ปีนี้
ครับ เปิดก่อนเลยนะครับ เปิดก่อนเลยนะครับ เปิดก่อนเลย ขาวแทง ไอ้ดำแทงมั่ง เบอร์ 9 เบอร์ 9 เบอร์ 9
เบอร์ 9 เบอร์ 9 เบอร์ 9
ไอ้ขาวก้ม ไอ้ดำนู่น ไอ้ดำนู่นมา ไอ้ดำนู่นมา เบอร์ดำนะ เบอร์ดำ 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 ไอ้ดำนู่นไป ดำนู่นไป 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 ไอ้ดำนู่นไป ไอ้ดำนู่น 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 ขาวเลย ไอ้ขาวเลี้ยวล็อก เลย
แทง
ไอ้ดำแทงไปทีหนึ่ง ไอ้ดำมิดไปทีหนึ่ง ไอ้ดำนู่นแล้ว ดำนู่นแล้ว ดำนู่นไป ดำนู่นแล้ว ดำนู่นแล้ว ติดรั้วไหม ติดรั้วไหม ไอ้ดำนู่น ไอ้ขาวเลย
ไปต่อ ไปต่อ
ไปต่อ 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 ดำต่อนะ ดำต่อนะ ไอ้ดำนู่น ไอ้ดำแทงแล้ว
ขาวต่อ 8 รอง
ขาวต่อ 8 รองนะ ขาวต่อ 8 รอง ขาวต่อ 8 รอง
ดำต่อ 9 8 รอง
ลาขาวอยู่ดำนะ ดำต่อ 9 8 รอง ดำต่อ 9 8 รอง
ดำต่อ 9 ดำต่อ 9 8 รอง ดำต่อ 9 8 รอง
ถือเข้าแล้ว
ขาวรอง เบอร์ดำขาวรอง
เบอร์ดำขาวรองนะ เบอร์ดำขาวรอง เบอร์ดำขาวรอง ดำถือเข้าอยู่
เบอร์ดำขาวรอง เบอร์ดำขาวรอง เบอร์ดำขาวรอง
เบอร์ดำขาวรองนะ เบอร์ดำขาวรอง ไอ้ขาวก้ม ไอ้ดำมิดขึ้นมา ไอ้ขาวก้มแล้ว ไอ้ดำมาเลย ไอ้ขาวก้มไป
เบอร์ดำขาวรอง เบอร์ดำขาวรอง เบอร์ดำขาวรอง
ไอ้ดำมิด ไอ้ดำนู่นไป ดำนู่นไป ดำนู่นไป ไอ้ดำนู่นไปแล้ว ไอ้ขาวก้มแล้ว ไอ้ดำมิดไปดิ ไอ้ขาว ไอ้ขาวเขี่ย ไอ้ขาวก้ม ไอ้ดำยก ไอ้ดำนู่นไป โอ้ ติดรั้วไหม โอ้ย ขาวเลี้ยวหัวไว ขาวเลี้ยวหัวไว ขาวแทงไปทีหนึ่ง ไอ้ขาวเขี่ยไม่ถูก โอ้
เอา ขาวต่อ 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 ขาวต่อ
ดำต่อ 9 ดำต่อ 9 ดำต่อ 9
ย้อยจะวิ่งมั่วแล้ว ย้อยจะวิ่งมั่วแล้ว
ดำต่อ 8 ดำต่อ 8
ดำต่อ 8 นะ ดำต่อ 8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 
ดำต่อ 8
ไปต่อนะ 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 ไปต่อ
ไอ้ดำยกแล้ว ไอ้ดำนู่นไปแล้ว ดำนู่นไปแล้ว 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 ดำนู่นไป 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 โอ้ เรียบร้อย ดำได้ ยัง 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 ยังนะ ไปเอาหัวกับเขาแล้ว โอ้ย ขาวนี่หรอยจริงเลย โอ้ หรอยจริง ไอ้ขาวนี่หรอยจริง ดำต่อ 5 นะ ดำต่อ 5 ดำต่อ 5 ดำต่อ 5 ดำต่อ 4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 
ดำต่อ 4 3 รอง ดำต่อ 4
ดำต่อ 4 3 รอง ดำต่อ 4 3 รอง ยืนถือเขากันอยู่
ดำต่อ 4 3 รอง
ไอ้ดำมาเลย ใครแทงใครก่อน ยังนัวเนียนัวเนียอยู่นะ 2 5 รองนะ 2 5 รอง ราคาอยู่ดำนะ ราคาอยู่ดำนะ ไอ้ดำถือเขาแล้ว ไอ้ดำเอาแล้ว
3 ต่อ 3 ต่อ ดำต่อ 3
ดำต่อ 3 นะ ดำต่อ 3 นะ ดำต่อ 3 นะ
ดำต่อ 3
เดี๋ยวยืนเขี่ยไปเขี่ยมา เขี่ยไปเขี่ยมา นัวเนียไปนัวเนียมานะ ไอ้ดำถือเขาหลุนมา ดำถือเขาหลุนมาอยู่กลางบ่อนนะ ดำถือเขาหลุนมาอยู่ไปกลางบ่อน ไอ้ดำหลุนแล้ว ดำหลุนแล้ว เข้าเลย
3 ต่อ 3 ต่อ 2 5 รอง
ไอ้ขาวเขี่ยไปทีหนึ่ง 3 ต่อ 2 5 รองนะ 3 ต่อ 2 5 รองนะ เอาละ ใครพาใครก่อนนะ ใครพาใครก่อนนะ ไอ้ขาวเข้าไปเขี่ยไปทีหนึ่ง
ไอ้ดำมันอยู่ในกวัด ไอ้ขาวมันอยู่บนดอน ไอ้ขาวมันอยู่ในชัยภูมิที่ได้เปรียบ
ดำต่อ 2 ดำต่อ 2 ดำต่อ 2 ไอ้ดำหลุนไปแล้ว ดำหลุนไปแล้ว ดำต่อ 2 นะ ดำต่อ 2
ดำต่อ
ดำต่อพันลอยนะ ดำต่อพันลอย
ดำ
ดำต่อพันลอยนะ ไอ้ขาวเริ่มมีอาการนะ มันเดิน มันเดิน พันลอยลง พันลอยลง ไอ้ขาวแทง เอาเละ เอาเละ มันเล็กกว่านี้
ต่อ
เบิ้ลมาหน้าต่อนะ เบิ้ลมาหน้าต่อ ไอ้ดำ ไอ้ดำหลุนแล้ว ดำหลุนแล้ว
โอ้ น่ากลัว ดำนี่ โอ้ น่ากลัวเนี่ย
ถือเขาอะไรแล้ว
ถือเขากันอยู่ที่หน้า VIP
ขาวก้มแล้ว
เบิ้ลมาหน้าต่อ เบิ้ลมาหน้าต่อ เบิ้ลมาหน้าต่อ
มันเบอร์ ไอ้ขาวออกเลย ขาวออกเลย ขาวออกเลย ขาวไปหลังนะ ขาวไปหลังนะ ขาวไปหลังนะ
เบิ้ลมาหน้าต่อ
เบิ้ลมาหน้าต่อนะ เบิ้ลมาหน้าต่อนะ ราคาอยู่ดำนะ ราคาอยู่ดำนะ เบิ้ลมาหน้าต่อนะ
ขาวอยากไปหน้า
ขาวไปหน้าแล้ว ขาวมาหน้าแล้ว ไอ้มาเลย 5 นาทีผ่านนะ 5 นาทีผ่านนะ 5 นาทีผ่านนะ 5 นาทีผ่าน ราคาอยู่ดำนะ ราคาอยู่ดำ ยืนยักคออยู่ ยืนยักคออยู่
เบิ้ลมาหน้าต่อนะ
เบิ้ลมาหน้าต่อนะ เบิ้ลมาหน้าต่อ ราคาอยู่ดำนะ ราคาอยู่ดำนะ เบิ้ลมาหน้าต่อนะ
ดำกี่มา
ดำกี่มานะ ดำกี่มา ดำกี่มานะ ตัวดำกี่มานะ กรรมการเป่าตั้งเกมต้องใหม่นะ
มื่นปนาต่อมื่นปนาต่อมื่นปนา
มื่นปนาต่อไปลอยลงนะดำต่อมื่นปนาไปลอยลงนะดำต่อมื่นปนาไปลอยลงนะ ไอ้ดำนี่ผ้าที่ป้าหน้ากลัวนะไอ้ดำตัวนี้นะ ก้าววิ่งไปเร็วรับมาลาว ก้าวไปได้ลาว ก้าวอับเลยก้าวอับเลย ยืนยักก้อนอยู่ยืนยักก้อนอยู่ ไอ้ก้าวนี่อย่างโตนะไอ้ก้าวนี่อย่างโตอยู่เลยนะ อย่ายืนยักก้อนอยู่นะอย่ายืนยักก้อนมักกาอยู่ หรือยิ่งยักยิ่งยักอีแท่งดีไม่แท่งดีนะ
มื่นปนาต่อมื่นปนาต่อมื่นปนาต่อไปหรอก
มื่นปนาต่อมันลอยลงนะ เดี๋ยวยืนเรียกมึงเรียกกูอยู่นะเหมือนยักคอเรียกมึงเรียกกูอยู่ ใครแท่งใครก่อนใคร ก้าวอับเลยก้าวอับเลย คำตัวดำที่เรียกก้าวคำตัวดำแม้ตัวก้าวเลยนะ นี่แท่งมั่งนี่ไม่แท่งมั่งนะต้องจิตต้องใจอยู่ไอ้ก้าวนี่
จนไม่เย็นเลย เนี่ยจนปีมันหลงเดียวตัวเท่า
ราคาอยู่ดำนะราคาอยู่ดำนะ ราคาอยู่ดำนะราคาอยู่ดำนะ ไอ้แท่งดีไม่แท่งดีนะอยากข้อมั่งทำมั่งทำนูมั่งไล่เหลืองไอ้ก้าวนี่
ไอ้ก้าวไม่ไก่ปลาตาอะไร
ไม่กล้าแล้วไม่กล้าปะตาโอ้โหกล้าเลยเดียว
ไอ้ลำนี้นะว่าที่เขาก้าวกลางกับหัวดีจังเลย พี่เลี้ยงควายแหลมเกียดกับไป
ก้าวนี่ทุกต่อกลางไปเลี้ยววิ่งรถไปเลี้ยวก้าวรถมาต่อหัวลานะไอ้ก้าวนี่นะ
ก้าวตามสติ
ช่วยดำนี่ต่อกลางนัดสุดยอดไปเลยนะครับ ไอ้ก้าวนี่ก็ใช้ได้นะครับทุก ต่อวิ่งไปเลี้ยวรถมาชนลานะ
ไอ้ดำ
พี่เลี้ยงควายดำคำตัวดำแม้ต่อก้าวเลยนะ
ตัวแล้วตอนเด็กเรียนพี่เลี้ยงตัวแล้ว ทำไมฮะกัดตรงโค้งเลยพี่เลี้ยง ไอ้กาลูลาไม่ได้พี่เนี่ย
ขาวนี่อับเลยขาวอับเลย
มาเลยไม่ได้ครับ
อับเลยขาวอับเลยขาวไปทางดำไปทางไหม ไอ้ขาวเดินเลยนะขาวเดินนะขาวเดินนะ
เดินปันนี้ยังโป้ไม่ได้นะครับเดินปันนี้ยังโป้ไม่ได้นะมันเดินกลัวมันเดินกลัว โอ้ทำไม่ได้เดินตาม
เดินเจอความร้อนเดินเจอความร้อนกัน
ตามเดินตามล่างตามใต้เนี่ยโป้ได้นะจริงจะโป้ได้แต่เดินปันนี้เดินติดโกติดโป้ไม่ได้ ตายโกตายเดิน
สุ่มก้าวหรือยัง เรียบร้อย ดำได้มาเดียวดำได้มาเดียวดำได้มาเดียว
ดำได้มาเดียวนะครับ
ดำได้มาเดียวดำได้มาเดียว9 นาทีนะ9 นาทีผ่านนะ 9 นาทีผ่านนะ 9 นาทีผ่านนะดำได้มาเดียวนะ
ใจไม่กลัว เจเล็กบ้านปากตรงกลางครับ ได้มาเรียบได้มาเดียว
ดำได้มาเดียวนะดำได้มาเดียวนะ กูนี่เป็นกูที่สองนะกูนี่เป็นกูที่สองนะ ดำได้มาเดียวนะดำได้มาเดียว9 นาทีนะ9 นาทีดำได้มาเดียวนะ ดำได้มาเดียวเกียรติเก้านะดำได้มาเดียวเกียรติเก้านะ
หน้ามีปัญหาหน้ามีปัญหากับรอยืนยันพ้นยืนยัน
ดำรอชูมือนะดำรอชูมือ
รอยืนยันพ้นยืนยัน
ดำรอชูมือนะดำรอชูมือนะน่าจะมีปัญหานะ
สวัสดีปีเตอร์ปันทวีความเนอะ
ข้าวมันเอาเลยไหม อันนี้ข้าวไปเลยไหมข้าวไปเอาเลยไหม หรือมันไอเล่น
ก้าวไม่กล้าใจเลยก้าวว่าไม่กล้าใจเลย
เรียบร้อยครับ น่าจะไม่มีปัญหานะน่าจะไม่มีปัญหาเลย ก้าว ไม่กล้าใจเลยมัน ไอ้ก้าวนี่ทุกถอดไอ้หลวดร่องวนนั่นทุกต่อกลางวนนั่น ไม่ต้องเร่งไล่มากเลยครับ ดำรอชูมือนะดำได้มาเดี๋ยวดำรอชูมือนะ ดำชนะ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  ดกด่างดอกไร่น้ำสับเป็ดเส้นใจลอยเมกโกของเจเล็กบานปากก้องกลางนับจ่ายเวลาไป
บ้านปาก
11 นาทีกับ11 นาทีเป็นฝ่ายชนะไม่ได้นะ ดุกด่างทองไร่เป็ด
ไปเป็น
เส้นใจ
เว
ลอยเมกโกนับจ่ายเวลา11 นาทีนับจ่ายเวลา11 นาทีเป็นฝ่ายชนะไปได้นะรอว่าคู่ต่อไปเลยนะ